สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉานอาหารรสชาติปักษ์ใต้นำเสนอ สายบัวผัดกุ้งสดกับคนบ้านสวน วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอนปรุงรสตามชอบ เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ ตามวิถีไม่ขอเน้นเรื่องสูตรอาหารแต่จะขอนำเสนอขั้นตอนของการประกอบการ เพราะตามวิถีเชื่อว่าพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่าน สามารถประกอบอาหารเก่งกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มื้อนี้วันนี้เที่ยงนี้และเย็นนี้ไม่รู้จะทำอะไรทานดี นึกถึงตามวิถีเพื่อจะได้ไอเดียในการสร้างสรรค์อาหารมื้อต่อไป ส่วนรสชาติอาหารตามวิถีเชื่อว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคทานอาหารรสชาติไม่เหมือนกัน ดังนั้นตามวิถีจึงขอ เน้นให้ปรุงตามชอบครับ ส่วนสายบัวผัดกุ้งสดเราสามารถใส่ปลาใส่หมูได้ครับ เราสามารถหาซื้อสายบัวกุ้งตามท้องตลาดทั่วๆไป ก็มาปรุงตามที่เราชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองาม เสิร์ฟเลยครับ ตามวิถีขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ไว้ในโอกาสต่อไปตามวิถีจะนำเสนอคลิปที่มีเรื่องราวเนื้อหาและสาระให้มากกว่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นตลอดไป สวัสดีครับ